สถานการณ์ก่อนเกมทีมชาติไทยพบอินเดียในวันนี้กลับทวีความดราม่าร้อนแรงขึ้นกว่าที่ใครคาดคิด เมื่อกระแส คนป่าคลั่ง ที่หมายถึงกลุ่มแฟนบอลไทยบางส่วนที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างดุเดือด เรียกร้องขับไล่นายกสมาคมฟุตบอลอย่างไม่ลดละ กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ลุกลามไปทั่วโลกออนไลน์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันความไม่พอใจและการถกเถียงที่แทบจะหยุดไม่อยู่ ยิ่งใกล้ถึงเวลาแข่งขันไทย vs อินเดียกระแสนี้ยิ่งเดือดจนทุกฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่า แรงกดดันระดับนี้จะส่งผลต่อฟอร์มนักเตะหรือไม่ แอละมันกำลังสะท้อนอะไรในวงการฟุตบอลไทยกันแน่ แฟนบอลหลายหมื่นคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วันนี้เป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุด เพราะไม่ใช่แค่เรื่องผลการแข่งขัน แต่เป็นวันที่ทุกสายตาจับจ้องว่าทีมชาติไทยจะยืนหยัดได้แค่ไหนท่ามกลางพายุความคาดหวังมหาศาลที่ถาโถมเข้ามาทุกวัน ภาพที่เราเห็นจากสนามซ้อมเมื่อวานคือความจริงใจของนักฟุตบอลไทยที่แม้ภายนอกจะถูกแฟนบอลบางกลุ่มโจมตีสมาคมอย่างหนัก แต่พวกเขายังตั้งใจทำงานเต็มที่เพื่อชื่อของประเทศ นักเตะหลายคนย้ำชัดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่หน้าที่ของพวกเขาคือเล่นฟุตบอลให้ดีที่สุด เหมือนต้องการส่งสารกลับไปยังแฟนบอลว่า ต่อให้จะมีดราม่าแค่ไหนความรักชาติยังอยู่เต็มหัวใจเสมอ ขณะเดียวกันก็มีกระแสแฟนบอลอีกฝั่งที่ออกมาปกป้องนักเตะ บอกว่าอย่านำความไม่พอใจต่อผู้บริหารมาทำลายกำลังใจของทีมในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ เสียงสนับสนุนดังอย่างต่อเนื่องทั่วโซเชียลจนทำให้บรรยากาศก่อนเกมยิ่งตึงเครียดแต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกัน แต่สิ่งที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศรอคอยมากที่สุดคือ การประกาศเปิดคะแนนความพร้อมของสี่แข้งลูกครึ่งไทย ที่ถือเป็นแกนหลักของทีมในยุคใหม่ ความจริงแล้วนักเตะลูกครึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับฟุตบอลไทยให้มีมิติหลากหลายขึ้นในช่วงหลัง ไม่ว่าจะทั้งเรื่องสรีระการอ่านเกมหรือมาตรฐานการเล่นระดับสากลทำให้ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยมีเกมสำคัญ ผู้คนจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษว่า พวกเขาจะมีชื่อออกสตาร์ทหรือไม่ และฟอร์มล่าสุดเป็นอย่างไร เริ่มจากคนแรกที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้คือ กองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีบทบาทสำคัญในการคุมจังหวะเกมรุกรับ ความแม่นยำในการจ่ายบอลและการยืนตำแหน่งทำให้เขาถูกยกให้เป็น สมองของทีม ในยุคนี้คะแนนฟอร์มล่าสุดที่สื่อหลายแห่งประเมินให้คือวันที่ 8 พฤษภาคม 10 เขามีเครื่องหมายคำถามเล็กน้อยเพราะเพิ่งหายเจ็บ แต่จากการซ้อมล่าสุดเห็นได้ชัดว่าเขากลับมาใกล้เคียงฟอร์มเดิมแล้ว การมีเขาอยู่ตรงกลางสนามช่วยลดความเสี่ยงขององค์การเสียบอลแดนกลาง และยังเป็นตัวเริ่มเกมรุกแบบเฉียบคมหลายครั้งที่ทีมชาติไทยกำลังต้องการอย่างมาก วันนี้แฟนบอลคาดว่าเขาน่าจะได้ออกสตาร์ทและนี่จะเป็นกุญแจสำคัญต่อการเจาะแนวรับอินเดียที่เล่นเกมเพรสซิ่งได้ดีอย่างน่ากลัว คนต่อมาคือปีกลูกครึ่งไทยสวีเดน ที่ถูกเรียกว่ามีสปีดความเร็วเหนือกว่าปีกไทยทั่วไปอย่างชัดเจน เขาคืออาวุธหนักในด้านเกมสวนกลับ เพราะนอกจากจะวิ่งเร็วแล้วยังมีการครองบอลที่นิ่งและจ่ายบอลเข้าในได้เฉียบคมหลายครั้ง ฟอร์มล่าสุดถูกประเมินที่เศษ8/10 ความโดดเด่นของเขาอยู่ที่ความกล้าล่า กล้าลุยและไม่กลัวตัวประกบทำให้กองหลังอินเดียต้องจับตาเป็นพิเศษ จุดอ่อนเล็กน้อยคือการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายที่ยังแกว่งบ้าง แต่ถ้าวันนี้เขามีสมาธิเต็มร้อย เราอาจเห็นการสร้างโอกาสสำคัญหลายครั้งจากริมเส้นฝั่งซ้ายหรือขวาตามที่โค้ชเลือกปรับแท็กติกในช่วงก่อนเตะ ส่วนกองหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษถือเป็นคนที่แฟนบอลให้ความเชื่อใจอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมา เพราะมีสไตล์การเล่นแบบแข็งแกร่ง ไม่กลัวโดนปะทะและอ่านบอลทางอากาศได้ดีเยี่ยม คะแนนฟอร์มล่าสุดคือเศษ9/10 ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในบรรดาแข้งลูกครึ่งทั้ง 4 คน จุดเด่นของเขาคือการดวลตัวต่อตัวและการยืนตำแหน่งแบบผู้เล่นยุโรปเต็มตัวทำให้แนวรับไทยนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สถิติในลีกของเขาระบุชัดว่าแทบไม่แพ้ลูกโด่งเลย ซึ่งเป็นประโยชน์มากเพราะอินเดียเป็นทีมที่เล่นบอลเปิดจากริมเส้นได้แม่นยำกว่าหลายชาติในเอเชียใต้ทำให้ในเกมวันนี้บทบาทของเขาถือว่าสำคัญแบบไม่อาจขาดได้ และคนสุดท้ายคือกองหน้าลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ที่หลายคนยกให้เป็นไพ่ลับ เพราะเขามีสัญชาตญาณกองหน้าที่หาตัวยากในฟุตบอลไทยยุคนี้ ฟอร์มล่าสุดถูกให้คะแนนที่วันที่ 7 สิงหาคม 10 แม้จะยังไม่ใช่ตัวหลักที่การันตีลงทุกนัด แต่ความสามารถในการหาช่องและสร้างพื้นที่สุดท้ายทำให้เขามีความสำคัญต่อทีมอย่างมาก เมื่อไหร่ที่มีเขาในสนามแนวรับคู่แข่งจะไม่กล้าดันลายสูงเพราะกลัวโดนหาจังหวะหลุดเดี่ยว นี่เป็นหนึ่งในแท็กติกที่โค้ชไทยอาจเลือกใช้หากต้องการเปิดพื้นที่ให้ปีกทั้งสองข้างทำเกมสะดวกขึ้น การเปิดคะแนนทั้ง 4 คนทำให้แฟนบอลไทยยิ่งคาดหวังว่าเกมวันนี้จะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเล่นอย่างดุดันไล่เพรสสูงและเน้นจังหวะเข้าทำแบบเร็วเพื่อเปิดสกอร์ก่อนให้ได้ ความมั่นใจของทีมในตอนนี้ถือว่ายังดี แม้กระแสความกดดันจากภายนอกจะหนัก แต่ภายในทีมยังคงมีความสามัคคีแน่นแฟ้น ทุกคนรู้บทบาทของตัวเองและพร้อมสู้เต็มที่เพื่อแฟนบอลทั่วประเทศ นักเตะอาวุโสหลายคนก็ออกมาให้กำลังใจน้องๆภายในทีมอย่างชัดเจนบอกให้ทุกคนโฟกัสที่เกมและเชื่อในสิ่งที่ซ้อมกันมา ไม่ต้องไปสนใจดราม่าที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ภายนอกสนาม ส่วนอินเดียเองก็ไม่ใช่ทีมที่จะประมาทได้ แม้หลายคนจะมองว่าไทยเหนือกว่า แต่ในสนามฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้ อินเดียเป็นทีมที่เล่นบอลเร็วและวิ่งไม่มีหมด การไล่บีบพื้นที่ของพวกเขาสร้างปัญหาให้หลายทีมในเอเชียมาแล้วทำให้เกมนี้นอกจากจะต้องแม่นในจังหวะสร้างสรรค์เกม ไทยยังต้องนิ่งในเกมรับด้วยไม่อย่างนั้นอาจโดนลงโทษจากความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดเกมวันนี้จึงเป็นเหมือนสนามสอบขนาดใหญ่ของทั้งทีมชาติไทย นักเตะต้องพิสูจน์ตัวเองโค้ชต้องแสดงให้เห็นว่าแท็กติกของเขาดีพอหรือไม่ และแฟนบอลเองก็ต้องแสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความไม่พอใจกับการบริหาร แต่ยังสามารถส่งกำลังใจให้ทีมชาติได้แบบไม่แบ่งแยก ดราม่าคนป่าคลั่งที่ขับไล่นายกสมาคมอาจเป็นเรื่องที่ยังต้องว่ากันต่อยาวๆ แต่สำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยต้องมาก่อนทุกคนอยากเห็นทีมไทยเล่นอย่างสง่างามและคว้าชัยชนะมาให้แฟนบอลได้ชื่นใจอีกครั้ง ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร เกมนี้จะเป็นหนึ่งในเกมที่บันทึกให้เห็นถึงความรัก ความกดดันความคาดหวังและพลังของแฟนบอลไทยที่มีต่อทีมชาติแบบไม่มีเงื่อนไข หากไทยคว้าชัยความดีใจก็จะกลบกระแสดราม่าชั่วคราว แต่ถ้าผลงานไม่ดีแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นวันนี้อาจหนักที่สุดในรอบหลายปี ยังไงก็ตามความหวังของแฟนบอลไทยยังคงเหมือนเดิม คืออยากเห็นฟุตบอลไทยเดินหน้าอยากเห็นนักเตะเล่นเต็มหัวใจและอยากเห็นสัญลักษณ์ธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือชัยชนะอีกครั้งบนสนามฟุตบอลโลกใบนี้